ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ ช่อง เหมือนเดิมที่ทุกคนเห็นนะคะ วันนี้เขาก็จะมาทำเรื่อง เออติดเกมเข้าไปอยู่ในเกมเลย เข้าไปอยู่ในเกม A E I O U เลยนะคะ อยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่เธอ วันนี้ฉันอยากไปบ้านเธออะ เออเออได้ได้ไปกัน พอดีฉันอยากไปเล่นเกมบ้านเธออะเธอมี โทรศัพท์กี่เครื่อง อืม ฉันมีโทรศัพท์ห้าเครื่อง โอเค โอเค ฉันอยากเล่นเกมมากเลยอะ ฉันขอเล่นเกมในคอมนะ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันเล่นในโทรศัพท์เอง โอเค โอเค ตายยังอะยังยังยัง เธออยู่ไหนเธออยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ เออเออหวัดดีหวัดดี เฮ้ย เฮ้ย ฉันตกแล้วว่ะเออ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้า นี่โบเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เออเออนั่นสิ ว่าแต่ ไปดูดีกว่า เอ๊ะ หืม เหมือนในเกมที่เราเล่นเมื่อกี้เลยแฮะ เออเออนั่นดีนั่นดี โห เธอ แล้วเราจะตายจริงปะเนี่ย เออเออ โอเค โอก็มา A E I O U หันมาแล้ว เธออย่าผลักฉันนะ เออ O A E I O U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  เธอ เรารอดแล้ว นั่นสิ นั่นสิ เรารอดแล้ว ทำได้ดีมาก ตอบ อี พี สองจ้า ตุ๊กตาเธอมองฉันทำไมเนี่ย จะต่อ อี พี ที่สองนะ เป็นกำลังใจให้สองคนนี้ด้วย ติดเกมจนแบบ ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วอะเดี๋ยวต่อ อี พี สองจ้า